โอเคค่ะ
<coughs> ครับผม
เจวันนี้ The Ending of Friend
ครับ
ครับ
แสดงว่าวันนี้ก็คือจะประกาศตัวแล้วใช่ไหมคะ
ผม
คือสิ้นสุดทางเพื่อน
ใช่ครับผมก็จะเป็นคิงเอื้อ
อืม ตอบง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้ ไม่เขาแซวเราใช่ครับผมก็ใช่ครับก็อันวันนี้ก็จะเป็น
อ๋อเขาแซวเรา
EP สุดท้ายแล้วครับผมก็จะสิ้นสุดทางเพื่อนแล้วของคิงเอื้อ
อืม
ก็มาดูกันว่าบทสรุปจะเป็นยังไงแต่จริงๆคือภาพออกมาเยอะมากแล้วนะใช่
ออกมาแล้วจริงๆภาพเหมือนกับคิงสวมอาจจะหลอกก็ได้เนาะ
อาจจะหลอก อาจจะหลอก
อาจจะมีภาคต่อ
อาจจะเป็นมือเจที่คิงสวมให้
อุ้ยได้เหรอ
หลอกไง
อ๋อหลอกหลอกก็เดี๋ยวต้องติดตามกันดูครับ
อ่า ครับผม
อือฮึจะแน่ใจว่าจะมีอะไรแบบพลิกอะไรยังไงหรือเปล่า
ต้องรอดูเลยครับ
ต้องรอดูเลยครับผมเพราะว่าจริงๆ EP สุดท้ายแล้วก็ขอไม่ spoil กันนะ
ใช่ครับผม ใช่แล้วก็อาจจะมีแบบอาจจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยอะไรแบบนี้ครับผมก็เดี๋ยวรอคุยกับทางทีมว่าอาจจะมีแบบตอนพิเศษอะไรแบบ
ครับ อืมใช่
อ่า
นี้ที่แบบพี่ออฟบอกอะไรเงี้ย
พูดแล้วนะ
อันนี้คือพูดแล้วก็คือน่าจะมีแล้วแหละครับ
ไม่ว่า กำลัง ดูกันอยู่ค่ะใช่ดูอยู่ครับ
ดูกันอยู่ครับผมก็เดี๋ยวรอดู feedback ของวันนี้แหละครับผมถ้ามันดีก็อาจจะมี หรือเปล่าอย่างนี้
เขาเชื่อไหมเราส่งมาอย่างเงี้ย
เราพูดเขาชื่อ <laughs> นั่นแหละครับผม
เจแบบกลัวเน็ต spoil
ไม่ครับก็ตามที่คุยกันไว้อะไร
ครับ
แต่ก็มีโอกาสใช่ไหมคะเพราะจริงๆ
เงี้ย
feedback ดีมาก
อืมครับผมก็
อืมขอบคุณครับ
เราก็ดู feedback ตั้งแต่ EP
อืม
1จน EP 10อะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้แบบว่าให้คำแบบแนะนำเราให้คอมเมนต์เราแบบตรงไปตรงมาด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าแบบเออก็ดีอะไรเงี้ยขอบคุณครับ
อืม ครับ
แต่จริงๆคือแบบทุกคนแบบว่าชมเนาะว่าแบบว่าเออเล่นกันดีมากอย่างแบบของเจมเนี่ยคือโหดราม่าโหดอยู่
อืม
โอ้
เออยังไงบ้างนะคะ
ก็เอาจริงๆอ่ะคือหลายๆคนจะเห็นว่าเอื้อไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทุกๆซีนที่แบบเป็นซีนดราม่าของเอื้ออย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเราเล่นมันจะเล่นเป็นแบบว่าเล่นตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยอย่างเงี้ยต้องกลับมาต้องกินยาทุกครั้งอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบมากๆเพราะว่าแต่ละซีนที่เจมส์กับพี่เนทหรือว่าพี่ๆทีมงานได้ทำมาเขาก็ตั้งใจทำมากๆเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ จริงๆต้องขอบคุณทางทีม production แล้วก็ acting coach ด้วยครับผมผู้กำกับเพราะว่าจริงๆพวกเราก็มีจุดบกพร่องเยอะมากแต่เหมือนกับพี่ๆเขาก็คอยเหมือนกับสอนแล้วก็คอยให้โอกาสในการเล่นหลายๆรอบครับผมก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณทางนี้ครับผม
ใช่ ครับ ใช่เยอะมากเลยครับ
เราแบบว่าเป็นยังไงบ้างคะพอเราแบบเล่นดราม่าหนักๆเนอะแล้วเสียงชมเยอะมากเลยอ่ะเออมันชื่นใจมันแบบยังไงบ้างเอ่ย
อืม
มันหายเหนื่อยมากเลยครับเพราะว่าช่วงตอนที่ถ่ายอยู่คือยอมรับเลยว่าแบบด้วยบทของเอื้อมันก็แอบมีเอฟเฟกต์กันกับเจมส์ที่ทำให้แบบเจมส์รู้สึก
อืม อืม
down
อืม
ใช่ครับแบบเหมือนพอเล่นเสร็จปุ๊บพอกลับไปอ่ะคือต้องรีบโทรหาน้องสาวเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราฮิวไอ้ตัวเองไม่ขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผม ถึงแม้ว่าจะมีทีมช่วยแล้วแบบมี acting coach ช่วยมีพี่ผู้กำกับช่วยแต่พอมาอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยมันก็
อืม
down อะไรเงี้ยครับพอเราเห็นผลที่ออกมากับภาพที่มันออกมาแล้วจากพี่ๆทีมงานเราก็รู้สึกเออมันหายเหนื่อยก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบครับ
แล้วก็เสียงชื่นชมพี่เน็ตว่าคือแบบโอ้โหเรื่องนี้หล่อมากยังไงบ้างคะ
โอ้ย <laughs> ก็ขอบคุณครับผมเพราะจริงๆก็อย่างที่บอกครับต้องขอบคุณทาง production แล้วก็พี่หน้าผมเลยครับผมเพราะว่าเสื้อผ้าด้วยเนาะเพราะเหมือนกับ
ใช่ พี่ช่างภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่างภาพด้วยเพราะว่าจริงๆทุกคนเหมือนกับส่งให้เหมือนกับเน็ตและก็เจมแล้วก็พี่ๆทุกคนเหมือนกับ ออกมาดีอย่างเงี้ยครับผมใช่
เหมือนเขาจะรู้มุมแต่ละคนด้วยใช่ครับ
ใช่ครับผม
แล้วลำปางเป็นไงบ้างคะ
หนาวมากครับ
หนาวมากครับหนาวแล้วก็เหงามากด้วยครับลำปาง
ถามอย่างเดียว
เหงาอะไรนั่งรถม้าด้วยกันอยู่
อ๋อ
คุณไม่ได้ดูใช่ไหมถ้าเกิดคุณดูคุณต้องไปดูในเวอร์ชันไหน
ฮะ ไอชีอีครับผม uncut เลยครับผม
เออครับ ไม่ได้เตรียมกันโทษครับ
อืม
มันมีซีนที่เราแบบว่าชอบกันเป็นพิเศษไหมคะไหนๆก็คือมาถึงแบบ ending แล้วอะ
อืมจริงๆก็มีจริงๆมีหลายซีนเลยครับผมแต่ว่าซีน
มีหลาย ซีนครับผม
EP 10ก็คือผมมองว่าทุกคนน่าชอบแน่นอนเพราะว่าจริงๆหวานจนไม่ต้องกินของหวานอะ
อ๋อ
เนาะใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้โอเคผมก็ไม่รู้ผมก็เดาๆเอาเพราะว่ามันจะ จบทางเพื่อนแล้วอะ
เอ
เออ
อืม
ออันนี้คือบอกอะไรคะบอก
ใช่ครับ
บอกพี่ๆทุกคนแหละครับผม
ครับผมว่าแบบมันจบแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ
<laughs> มันจบแล้วครับผม
อ่าฮะแล้วอย่างวันนี้ค่ะมันมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างนอกจากเรามาจะสิ้นสุดทางเพื่อนแล้วเนี่ย
ก็จะมีโชว์ที่แบบว่าที่เจมไม่เคยโชว์ไอ้ที่ไหนมาก่อนเลยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อาจจะมีแบบ
อืม ใช่
การส่งไม้ต่อด้วย
อืมใช่พี่เจคนกลางครับผมแล้วก็พวกเราสองคนก็ยังไปโผล่กับพี่เจคนกลางแน่นอนครับผมเพราะว่า
ไปสู่เรื่องพี่เจตคนกลางครับผม ใช่ครับ
พวกเรามาด้วยกันชาวออฟฟิศก็ต้องอยู่ด้วยกันนี่แหละครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็รอติดตามเลยครับว่าออฟฟิศเราจะมีแบบเด็กมาฝึกงานเพิ่มไหมมีอะไรเพิ่มไหม
ใช่ แล้วคิงกับเอื้อจะตีกันอีกไหมนี่แอบไปถามคนนักเขียนนะแต่ไม่พูดแต่ไม่พูด
ใช่ จริงเหรอ
เออ
เออเออ
เออ
เดี๋ยวอีกนิดนึงก็พูดเดี๋ยว
แต่พูดออกมาแล้ว
ใช่ใช่อีกนิด อีกนิดก็พูด
แล้วแบบผมไม่รู้เรื่องด้วยนะจริงๆผมก็ไม่รู้
เออ
<laughs> เออไม่คือแอบถามไงว่าแบบเป็นยังไงบ้างแล้วเพราะเหมือนกับก็จะมีการเปิดกล้องเนาะเร็วๆนี้
ว่าจะเบรกตรงไหน อืม อุ้ยเหมือนไปเร่งเขาเลยนะ
อะ
เขาก็ทำงานอยู่ไปลงไปเร่งเป็น
ไม่เราไปถามเขาไงไปถามเขาว่า
อ๋อ
มีคิงเอื้อไหมในอโนไอในพี่เจดอะครับ
แล้วจะมีอะไรอีกนะคะเนท
อ๋อ
ครับ
จะมีอะไรอีกนะ
ก็ต้องรอดู feedback วันนี้ครับอาจจะมีแบบเออ เขาเรียกอะไรอะตอนพิเศษเนาะ
เออ
อาจจะมีอาจ maybe
แต่พูดมา 3 รอบแล้วนะว่าอาจจะมี
maybe
ก็นั่นแหละ <laughs> โอเค
แต่ผมพูดแค่รอบเดียวใช่ไหมโอเค
ก็นั่นแหละครับก็เดี๋ยวรอติดตามกัน
ครับผม
อ่าฮะแล้วคือการส่งไม้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะแบบเป็นยังไงมันจะเกี่ยวคือข้องกันหรืออะไรยังไงบ้าง
โอ้
ก็คือการส่งไม้ต่อมันก็เกี่ยวข้องกันอยู่แล้วครับเพราะว่าด้วยตัวละครของเจดก็เป็นเพื่อนสนิทกับคิงกับเอื้อด้วยอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นใน
อืม อืม
part ที่ก็เท่าที่แบบทุกคนได้ดูแบบตัวอย่างมาก็จะมีความสนุกความแบบเป็นแบบเชิงบวกมากกว่าอะไรเงี้ยครับก็ อยากให้ทุกคนแบบได้ดูด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่จะเป็นกับสาย comedy มากกว่าครับผมอาจจะแบบไม่ได้เครียดเท่าซีรีส์พวกเราเนาะ
เป็นสาย comedy มากกว่า ใช่ครับ
ใช่อาจจะเหมือนกับ happy มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่างั้นแสดงว่าเราก็จะไป happy มีความสุขกันใน
ต้องรอติดตามครับ ต้องรอติดตามนะครับ <laughs> รอรอผมรอถามผม
ไม่ได้ไม่ไม่แล้วพี่เขาส่งเนียนมาก
ใช่เพราะจริงๆจริงๆผมก็อยากจะบอกนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้เลย
จริง
อ่า
ใช่ไม่รู้เลยจริง
แต่ว่ามันมีซีนน่ารักน่ารักนะที่เป็นแบบว่าหูแมวอันนี้ใช่ไหมหรืออะไรยังไง
ๆโอ้โหแมว
อืม
อ๋อเหมือนซีนที่ผ่านมาไงที่คุณเป็นแมว
เออยังไงนะคะ
เออ ไม่ไงแต่แบบจริงๆแล้วถ้าเกิดใครที่ดูอ่ะมันจะไม่ได้แบบว่าไม่ได้
อ่า
ไอ้นั่นไง
ไม่ได้น่ารักคือจริงๆน่ารักอะน่ารักแต่น่ารักน่ารักไหมน่ารักไหมครับน่ารัก
มันจะดูแบบ
อืม
นั่นแหละครับก็เอาจริงๆก็เท่าที่พี่ถามว่าเราชอบซีนไหนมากสุดจนถึง
อืม
EP 10ก็ ซีนแมวไฟใช่ไหมครับก็จะเป็นซีนที่แบบ คือตั้งแต่
อืม
ทำการแสดงมาแบบตั้งแต่เล่นอะไรมาอย่างเงี้ยไม่เคยที่จะแบบเอาตัวเองไปจมอะไรไอ้ขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตอนที่เราใส่หูแมว
อ่า
แล้วพอเราใส่ choker ปุ๊บเราก็รู้สึกเขินเขินเขินแต่แบบพอแบบได้รับบีบอะไรอย่างเงี้ยมาเราไปส่องไอ้กระจกใหม่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยก็ใช้ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ ไม่แต่ตอนเล่นตอนถ่ายกันก็ไม่เห็นเขาเขินเลยนะ
ขอดูได้ไหมอยาก
เหมือนกับ
คือ
ดูจังเลยอ่ะ
ฮะ เปิดดูที่อาชีอีได้เลยครับผม uncut นะครับผมจะเต็ม
เดี๋ยวพวกพี่สัญญาว่าเดี๋ยวจะไปเปิดไอซีอีกหลายๆรอบแต่ว่าขอดูตรงนี้นิดนึง
ได้ครับผม
ดูยังไงอ๋อ
อ่ะดูยังไงอ่ะ
พี่อยากดูซีนไหน <laughs> แล้ว
อย่างนั้นมันต้อง อย่างนั้นมันต้องคาแล้วนะครับ
เอาเราอยากเห็นหูแมวนิดนึง
ไม่
เหมียวเหมียว
เลย
ไม่เอา
เหมียว
อ้อน
ไหน
ออนออน
อ้อนอะไรอย่างงี้
อ๋อแบบ แค่นี้แหละ <laughs> พอแล้ว
ครับ
หูแดงหมดแล้ว
อ่ะฝากอะค่ะฝากความ สนุกของวันนี้ที่แฟนๆจะได้เจอเราแล้วก็ต่อไป
อืม
ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบโชว์ของเราในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดู EP 10 ไปพร้อมๆกันนะครับผมก็ คงจะไม่ขมแล้วแหละ
อืม
เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ดู
อืม ใช่
ใช่ครับผม
ไม่ขมแล้วแหละถ้าขมมันเหนื่อยแล้วนะ
แล้วก็ถ้าเผื่อใครที่แบบว่าไม่ได้แบบมาดูในโรงพร้อมกับเรานะครับก็สามารถดูได้วันนี้
อืม ใช่ครับ
4 ทุ่ม
ทางช่องวัน31ครับผม
ใช่ครับผม 4 ทุ่มครึ่ง
และ
4 ทุ่มครึ่ง
ครับแล้วก็สามารถยู rerun ได้ที่ YouTube Mandee Channel นะครับผมแล้วก็
เจแนล
uncut ที่
ไอซี
iQIYI ครับผม
เวลา 5 ทุ่ม 45 ทั้ง2 ช่องทางเลยครับ
ครับ
แล้วจากนี้ค่ะของเราจะมีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกบ้างเอ่ย
อ๋อ
จริงๆของพวกเรามีโปรเจกต์ fan meeting ครับผมที่เกาหลีครับผมต้นเดือนพฤษภานี้ครับแล้วก็
ใช่ครับผม ใช่ ครับผมแล้วก็ใช่แล้วก็ที่ญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะมีที่ไทยด้วยครับเร็วๆนี้ก็น่าจะเป็นแบบ
ญี่ปุ่น ใช่ครับผม
แฟนๆรออยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับเป็น
ครับผม
first meeting ของเราเลยทั้งที่เกาหลีที่ญี่ปุ่นแล้วก็ที่ไทยครับ
ใช่ ครับ
แล้วมีอะไรจะ spoil ต่ออีกไหมคะ
อะไร spoil ต่ออีกเหรอ
แบบเวลาพี่เขาบอก spoil ไหมคะพี่เขาหันมาหาพี่ตลอดเลยเนาะ
ผมกำลังแบบ ไอตอนที่พี่เขาพูดผมทวนงานอยู่ในหัวเออมันจะมีอะไรอีก
<laughs> เออ ก็
มีอะไรอีกล่ะ
ไหมงั้น
มีอะไรอีกเหรอ
อ๋อมีแต่พูดไม่ได้โอเคไม่ผมคิดออกแล้วผมคิดแล้วใช่ครับ
มีแต่ว่ายังพูดไม่ได้ครับผมใช่ก็รอติดตามแล้วกันใช่จริงๆพวกเราแอบไปทำอะไรหลายอย่างอยู่บ้าง
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
เน็ตพูดไม่ได้
พูดไม่ได้ครับ
เจมส์พูดได้ไหม
เจมพูดได้แต่เจมไม่พูดครับ
ผมพูด ไม่ผมก็พูดไม่ได้เหมือนกันครับ
อ๋อ
อ๋อ
พบเธอครับผมก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนเห็น
ใช่ครับผม
ได้ครับทุกคนเห็นเหมือนกัน
ฮะอะไรนะพี่
<laughs> ยังไม่ต้องพี่ต้องแบบกลัวกลัวผมหลุด
อ๋อ
ก็คือว่าพบเธอก็แน่นอนครับผมพบเธอก็คือเหมือนเป็นซีรีส์ที่หลังจากอย่าเล่นกับนนท์แน่นอนครับผมแล้วก็เป็นซีรีส์ที่น่าจะเริ่มถ่ายปลายปีประมาณนั้นเหมือนอารมณ์เดียวกับอานนท์นี่แหละครับผมก็เป็นพีเรียดเนาะ
ใช่ครับผม แต่ว่า
ใช่
ก็แต่ว่าถ้าเกิดมีโปรเจกต์ต่อไปก็น่าจะเป็นเรื่องไอ้พี่เจคนกลางนี่ครับที่เราอาจจะได้แบบเป็นแขกรับเชิญหรือว่าแบบเป็นอะไรอยู่ในเรื่องครับผม
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วพบเธอนี่คือตอนนี้ถึง process ถึงไหนแล้วเอ่ย
อ๋อก็คือตอนนี้ก็ตั้งแต่ตอนที่ถ่าย pilot เสร็จปุ๊บเราก็มาถ่ายอย่าเล่นกับอานนท์ต่อแล้วก็เดี๋ยวจะมี
อืม
process การถ่ายเรื่องพี่เจคนกลางต่อครับ
แต่ว่าของพี่พบเธอก็คงเหมือนกับรอปล่อยตัวอย่างใช่
อืม
ใช่ตัวอย่างสั้นๆมั้งครับนะเพราะว่ายังไม่ได้ตัวจริงครับผมใช่เพราะครั้งที่แล้วปล่อยก็คือสั้นๆอันนี้สั้นเอ๊ะอะไรเนี่ย
อาจจะยาวกว่านิดนึง
อาจจะยาวกว่านิดนึงเพราะว่าจริงๆพวกเราก็ไปถ่ายมา
บอกแล้วให้กินไอ้กาแฟก่อนมา ไม่กินกาแฟ
กินแล้วกินหลายแก้วแล้วครับผมประมาณนั้นครับ
ครับ
โอเคโอเคเนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ